นี่เลยนะคะ ก็คือเราจะได้เห็ดเยอะๆกลับไปทำนี่เลยค่ะ แถวนี้จะเป็นป่าเห็ดแล้วก็ป่า ลูกเกาลัดที่เราเก็บ ไปรับประทานได้นะคะเนาะ นี่นี่พี่น้อง อยู่ด้านบนต้น ลูกเกาลัดอีสานนะคะเนาะ ด้านบนนู้นนะคะเนาะด้านล่างเรามีเห็ดค่ะทุกคนคะมีเวลาเรากลับเราก็จะได้เต็มตะกร้าของเรานะคะ เราก็จะได้ปริมาณเยอะเราต้องค่อยๆเก็บค่อยๆหาไปนะคะ แล้วเรา อู้พี่น้องจ้าพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้ว อู้ ดอกมะลาเรากลับเราก็จะได้เต็มตะกร้าของเรานะคะ เราก็จะได้ปริมาณเยอะเราต้องค่อยๆเก็บค่อยๆหาไปนะคะ แล้วเราลาเรากลับเราก็จะได้เต็มตะกร้าของเรานะคะ เราก็จะได้ปริมาณเยอะเราต้องค่อยๆเก็บค่อยๆหาไปนะคะ แล้วเราซึ่งเป็นสีที่สวยงามแล้วก็น่ารับประทานมากๆดูด้านหลังนะคะ อู้พี่น้องจ้าพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้ว อู้ ดอกมะเบิงเบิงเบิงเห็ดปวกพี่น้องคะเห็ดโคนเนาะค่ะเนาะ ก็เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะเขาจะ เก็บไปเรื่อยๆถึงเวลากับข้าวเมนูอร่อยๆตอนเย็นนี้นะคะ หาไปเรื่อยๆเบิงเบิงเบิงเห็ดปวกพี่น้องคะเห็ดโคนเนาะค่ะเนาะ ก็เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะเขาจะ เก็บไปเรื่อยๆถึงเวลาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับ หา หา อยู่หากินหารับประทานกับป่าธรรมชาติปลอดสารพิษนะคะทุกคนคะเห็นให้เราเก็บเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็หา อู้พี่น้องจ้าพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้ว อู้ ดอกมะต่อไปค่ะทุกคนคะชมธรรมชาติไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้เยอะแล้วค่ะทุกคนคะ มีเห็ดแดงแล้วก็เห็ด เห็ดโคนนะดอกกำลังงามพี่น้องก็ยังไม่แก่นะคะยังไม่แก่กำลังพอดีพอดีนะคะ ผิวเพิ่นกะสวยพี่น้องคะ สีผิวดอกงามค่ะพี่น้องจ้า อุ้ยดอกงามพี่น้อง ดอกสีแดงๆนะคะทุกคนแบบนี้กับข้าวเมนูอร่อยๆตอนเย็นนี้นะคะ หาไปเรื่อยๆอยู่ด้านบนต้น ลูกเกาลัดอีสานนะคะเนาะ ด้านบนนู้นนะคะเนาะด้านล่างเรามีเห็ดค่ะทุกคนคะมีเห็ดเขาจะออกสีแดงอมชมพูนะคะทุกคนคะเขาก็มาหาเห็ดพี่น้องคะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาตื้มอีกพี่น้องคะ ฟังเสียงจากธรรมชาติด้วยกับข้าวเมนูอร่อยๆตอนเย็นนี้นะคะ หาไปเรื่อยๆเห็ดให้เราเก็บเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็หาเขาจะออกสีแดงอมชมพูนะคะทุกคนคะเขาก็มาหาเห็ดพี่น้องคะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาตื้มอีกพี่น้องคะ ฟังเสียงจากธรรมชาติด้วยค่ะที่ได้วันนี้นะคะแล้วก็มีเห็ดผึ้งค่ะทุกคนคะ อุ้ย ดอกสวยงามมากๆเลย พี่น้องเห็นเห็ดเห็นเห็ดอีกแล้วดอกงามๆดอกงามๆมาเบิ่งพี่พี่น้องจ้าพี่นะ บุ้ยธรรมชาติเป็นสิ่งที่ คนเราต้องการร่างกายต้องการนะคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของชาวชนบทที่ แล้วนะคะ ดอกเพิ่นมีความ สวยแล้วก็ดอกสีแดง สีแดงอมชมพูนะคะทุกคนคะเราก็จะได้ สิ่งที่เราต้องการนะคะ นี่เลยนะคะก็คือเราจะได้เห็ดเยอะๆกลับไปทำเบิงเบิงเบิงเห็ดปวกพี่น้องคะเห็ดโคนเนาะค่ะเนาะ ก็เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะเขาจะ เก็บไปเรื่อยๆถึงเวลากับข้าวเมนูอร่อยๆตอนเย็นนี้นะคะ หาไปเรื่อยๆใหญ่พี่น้อง ดอกไม่ใหญ่นะคะแต่ดอกสวยนะคะทุกคนคะเวลาเรากลับเราก็จะได้เต็มตะกร้าของเรานะคะ เราก็จะได้ปริมาณเยอะเราต้องค่อยๆเก็บค่อยๆหาไปนะคะ แล้วเราดอกกำลังงามพี่น้องก็ยังไม่แก่นะคะยังไม่แก่กำลังพอดีพอดีนะคะ ผิวเพิ่นกะสวยพี่น้องคะ สีผิวเห็นให้เราเก็บเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็หา อู้พี่น้องจ้าพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้ว อู้ย ดอกมะเห็นให้เราเก็บเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็หา อยู่ด้านบนต้น ลูกเกาลัดอีสานนะคะเนาะ ด้านบนนู้นนะคะเนาะด้านล่างเรามีเห็ดค่ะทุกคนคะมีค่ะที่ได้วันนี้นะคะแล้วก็มีเห็ดผึ้งค่ะทุกคนคะ อุ้ย ดอกสวยงามมากๆเลย ธรรมชาติเป็นสิ่งที่ คนเราต้องการร่างกายต้องการนะคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของชาวชนบทที่ อยู่ด้านบนต้น ลูกเกาลัดอีสานนะคะเนาะ ด้านบนนู้นนะคะเนาะด้านล่างเรามีเห็ดค่ะทุกคนคะมีค่ะที่ได้วันนี้นะคะแล้วก็มีเห็ดผึ้งค่ะทุกคนคะ อุ้ย ดอกสวยงามมากๆเลย แถวนี้จะเป็นป่าเห็ดแล้วก็ป่า ลูกเกาลัดที่เราเก็บ ไปรับประทานได้นะคะเนาะเห็นอีกแล้วหาต่อไปค่ะทุกคนคะชมธรรมชาติไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้เยอะแล้วค่ะทุกคนคะ มีเห็ดแดงแล้วก็เห็ด เห็ดโคนนะ อู้พี่น้องจ้าพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้ว อู้ย ดอกมะซึ่งเป็นสีที่สวยงามแล้วก็น่ารับประทานมากๆดูด้านหลังนะคะ อู้พี่น้องจ้าพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้ว อู้ย ดอกมะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับ หา หา อยู่หากินหารับประทานกับป่าธรรมชาติปลอดสารพิษนะคะทุกคนคะ อู้พี่น้องจ้าพ่ออีกแล้ว พ่ออีกแล้ว อู้ย ดอกมะเลยเนาะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้องค่ะได้แกงแล้วได้แกงแล้ววันนี้นะคะเราจะได้แกงเห็ดค่ะที่ได้วันนี้นะคะแล้วก็มีเห็ดผึ้งค่ะทุกคนค่ะ อุ้ย ดอกสวยงามมากๆเลย เขาจะออกสีแดงอมชมพูนะคะทุกคนค่ะเขาก็มาหาเห็ดพี่น้องค่ะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาตื้มอีกพี่น้องค่ะ ฟังเสียงจากธรรมชาติด้วยเบิงเบิงเบิงเห็ดปวกพี่น้องค่ะเห็ดโคนเนาะค่ะเนาะ ก็เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะเขาจะ เก็บไปเรื่อยๆถึงซึ่งเป็นสีที่สวยงามแล้วก็น่ารับประทานมากๆดูด้านหลังนะคะดอกงามค่ะพี่น้องจ้า อุ้ยดอกงามพี่น้อง ดอกสีแดงๆนะคะทุกคนแบบนี้ใหญ่พี่น้อง ดอกไม่ใหญ่นะคะแต่ดอกสวยนะคะทุกคนคะเขาจะออกสีแดงอมชมพูนะคะทุกคนคะ เขาก็มาหาเห็ดพี่น้องคะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาตื้มอีกพี่น้องคะ ฟังเสียงจากธรรมชาติด้วยเลยเนาะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้องค่ะได้แกงแล้วได้แกงแล้ววันนี้นะคะเราจะได้แกงเห็ดดอกงามค่ะพี่น้องจ้า อุ้ยดอกงามพี่น้อง ดอกสีแดงๆนะคะ ทุกคนแบบนี้เห็นให้เราเก็บเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็หาเลยเนาะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้องค่ะได้แกงแล้วได้แกงแล้ววันนี้นะคะ เราจะได้แกงเห็ดเลยเนาะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ อุ้ยดอกงามค่ะพี่น้องค่ะได้แกงแล้วได้แกงแล้ววันนี้นะคะ เราจะได้แกงเห็ดเห็ดให้เราเก็บเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เห็ดให้เราเก็บเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ อยู่ด้านบนต้น ลูกเกาลัดอีสานนะคะเนาะ ด้านบนนู้นเนาะค่ะเนาะด้านล่างเรามีเห็ดค่ะทุกคนคะมี อยู่ด้านบนต้น ลูกเกาลัดอีสานนะคะเนาะ ด้านบนนู้นเนาะค่ะเนาะด้านล่างเรามีเห็ดค่ะทุกคนคะมีหาต่อไปค่ะทุกคนคะชมธรรมชาติไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้เยอะแล้วค่ะทุกคนคะ มีเห็ดแดงแล้วก็เห็ด เห็ดโคนนะ แถวนี้จะเป็นป่าเห็ดแล้วก็ป่า